นาทีครับผม
ลูกเสือเตรียมสวนสนาม ยอ อุด ผมว่าเดียวนี้ผมผมเงินได้นำลูกเสือและเนตรนารีออกจากลูกเสือ จากสพมสามห้าลำปางลำพูนจำนวนเก้าร้อยนาย ครับ
เอา ระเบียบ หนึ่งร้อยปีลูกเสือไทยเทิดไท้องค์ราชันครับ
เรียนท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สามสิบห้า ที่เคารพ ข้าพเจ้า นายกิติชัยวิจิตรสุนทร ผู้บังคับการค่ายงานชุมนุมร้อยปีลูกเสือไทยเทิดไท้องค์ราชัน ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานลูกเสือ โดยมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญ เพื่อให้ลูกเสือ เนตรนารี และผู้บังคับบัญชา ได้ร่วมกันเทิดพระเกียรติพัฒนาทักษะ สติปัญญา และความรู้ เป็นการส่งเสริมทรัพยากรบุคคลของชาติ และปลูกฝังลักษณะนิสัยที่ดีให้แก่ลูกเสือ เนตรนารีในด้านคุณธรรม และร่วมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด โดยกำหนดจัดกิจกรรมระหว่างวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รวมเวลา สามวัน สองคืน โดยใช้สถานที่โรงเรียนเขลางนคร และได้กำหนดให้มีกิจกรรมหลัก สี่ กิจกรรมประกอบด้วย หนึ่ง กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง ต้านภัยยาเสพติด การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สอง กิจกรรมผจญภัย สาม กิจกรรมบุกเบิก และ สี่ กิจกรรมเดินทางไกล สำหรับกิจกรรมเสริมประกอบด้วยกีฬาพื้นบ้าน โดยมีลูกเสือ เนตรนารี จากโรงเรียนในสังกัดจังหวัดลำปาง จังหวัดลำพูน จำนวน สี่สิบหก โรงเรียน มีลูกเสือเนตรนารีจำนวน แปดร้อยหกสิบ คน วิทยจัดกิจกรรมชุมนุมร้อยลูกเสือไทยของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สามสิบห้า ในครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่ง จากผู้อำนวยการโรงเรียนในสังกัด โดยเฉพาะโรงเรียนเขลางนคร ได้อนุเคราะห์สถานที่จัดกิจกรรม วงดุริยางค์จากโรงเรียนเขลางนคร ครูลำพูนจำกัด สหกรณ์ออมทรัพย์ครูกรมสามัญศึกษาจังหวัดลำปางจำกัด โรงเรียนวังเหนือวิทยา โรงเรียนเวียงเจดีวิทยา ที่ที่ให้การสนับสนุนซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง สหกรณ์ออมทรัพย์ครูกรมสามัญจังหวัดลำปางจำกัด สหกรณ์ออมทรัพย์ครูลำพูนจำกัด โรงเรียนเขลางนคร เหนือวิทยา และโรงเรียนเวียงเจดีวิทยา บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคล
พี่น้องลูกเสือทุกคนแสดงรหัส กล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า ด้วยเกียรติของข้า
ด้วยเกียรติของข้า
ข้าสัญญาว่า
ข้าสัญญาว่า
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ
ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ
ศาสนา
ศาสนา
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
ข้อสอง
ข้อสอง
ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ
ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ
ข้อสาม
ข้อสาม
ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ
ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ
เอามือลง
และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธ
ในพิธีเปิดงานชุมนุมร้อยปีลูกเสือไทย เทิดไท้องค์ราชัน ของสำนักงานเขตพื้นที่การมัธยมศึกษา เขต สามสิบห้า ในวันนี้ จากคำกล่าวรายงาน ของผู้บังคับการค่ายชุมนุม แสดงให้เห็นว่ากิจการลูกเสือไทย ได้ดำเนินกิจกรรมมาเป็นเวลาร้อยปี ในปีนี้คือ ตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปีปัจจุบันคือพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ และเป็นปีที่องค์พระบาทสมเด็จ ภูมิพล อดุลยเดชในทศวรรษที่สอง กระทรวงสาธารณมีจุดมุ่งเน้นที่จะให้นักเรียน ได้มีคุณลักษณะ ที่ใฝ่รู้ใฝ่ดี คิดเป็น ทำเป็นแก้ปัญหาเป็น มีความเป็นสากล เป็นพลเมืองที่ดี มีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ จึงมุ่งเน้นที่จะตั้ง กองลูกเสือในสถานศึกษาทุกระดับ เพื่อที่จะดำเนินการในการพัฒนากิจกรรมของลูกเสือ ให้สอดรับกับกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ลูกเสือเนตรนารีทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ ควรที่จะได้ภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาส ร่วมกิจกรรมอันทรงคุณประโยชน์ ในโอกาสมหามงคลสมัย ที่ได้แสดงออกซึ่งความจงรักภักดี ด้วยหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ลูกเสือ เนตรนารี ทั้งหลายจะได้ประพฤติปฏิบัติตนในช่วงโอกาสที่มีการชุมนุมลูกเสือครั้งนี้ และได้ร่วมกันสร้างพลัง สร้างจิตสำนึก ขอขอบคุณให้ผู้ที่ให้การสนับสนุน และผู้มีส่วนร่วมเกี่ยวข้องทุกท่าน ที่ได้เสียสละเพื่อให้งานชุมนุมลูกเสือ เขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตที่สามสิบห้า ดำเนินไปด้วยดีและประสบผลสำเร็จ ตามวัตถุประสงค์และอุดมการณ์ของลูกเสือทุกประการ บัดนี้ ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ข้าพเจ้าขอเปิดงานชุมนุมร้อยปีลูกเสือไทยเทิดไท้องค์ราชัน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสามสิบห้าณบัดนี้ตรงหน้า ระวัง ปัญญา วุฒิ
ในขณะที่ ลูกเสือ ส่งที่สวนสนาม ต้องขอขอบคุณนะครับ วงดุริยางค์จากโรงเรียนเสด็จวรชยางกูลนะครับผู้อำนวยการฝึกซ้อมคือ ท่านผู้อำนวยการเขตเตี้ยหุ่นนะครับ ขณะนี้ครับโรงเรียนเสด็จวรชยางกูลนะครับได้นำยาง นะครับ ติดตามด้วย